สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ เจอกันเหมือนเดิม อย่างที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะว่าเราไปที่ตู้ปันสุขกันมาใช่ไหมแล้วเราอะได้แค่ตู้เดียวนะคะ แล้วก็ที่เราหาข้อมูลมาก็คือตู้อะโดนยกหายไปแล้วนะคะ วันนี้ออมก็เลยตัดสินใจจะไปหาตู้ปันสุขอีกนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะตะเวนหาให้ได้เยอะที่สุดเลยจากข้อมูลที่เราได้มาใน Google เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จากที่แบบว่าสอบถามคนที่เขาเคยแบบเอาของใส่ตู้ปันสุขไปด้วยเนาะก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตะเวนหากันว่าวันนี้เราจะไปได้ตู้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราอะอยากรู้ว่าหลังจากที่ผ่านสถานการณ์โควิดมาช่วงเวลาแบบ เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี่ย ตู้ปันสุขอะยังอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังเหลืออยู่เยอะไหมแล้วก็ยังมีแบบคนเอาของมาใส่อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะตะเวนหาไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นแบบเป็น vlog ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะเจอตู้ปันสุขวันเนี้ยกี่ตู้นะ เรามีของที่เราจะใส่ไปที่ตู้ด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เอาให้ complete ที่สุดแล้วกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยว ไปค่ะ ตะเวนหาตู้ปันสุขกันเลย เมื่อกี้ได้ข้อมูลมานะคะว่าหน้าซอยจรัญหน้าปากซอยใช่ปะหน้าปากซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามนะคะ มีอยู่ตรงธนาคารกสิกรไทย เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าตอนนี้จะยังอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีอยู่เราก็จะเอาของที่เรานำมาเนี่ยใส่เข้าไปในตู้เลยค่ะ โอเค ไปดูกันเลยว่าจะมีอยู่หรือเปล่า ตอนแรกที่เราได้ข้อมูลมานะคะว่ามีตู้ปันสุขอยู่ที่ก่อนถึงซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามใช่ไหม แล้วก็จะอยู่ตรงธนาคารกสิกร อยู่ตรงหน้าโรงรับจำนำข้างธนาคารกสิกรเลยนะคะ ก็เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ส่องๆดูแล้วก็ไม่มีตู้แล้วนะคะสำหรับตรงจรัญสนิทวงศ์สิบสาม เดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นว่า จะมีที่ไหนอีก ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า วัดทองบางพรม วัดทองบางพรมนะคะ ตลิ่งชันเนาะ อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะคะ คือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆ คือเราแค่เข้ามากินหาข้าวกินกันเฉยๆ แล้วก็สอบถามจากร้านข้าวที่เรากินนะคะ ก็บอกว่ามีในนี้ แล้วเมื่อกี้เนี่ย เราก็เลยวนหาดูแล้วเหมือนมันจะไม่มีแล้ว แต่ว่าสายตามันไปเห็นพอดีว่ามีอยู่ตู้นึง อยู่ตรงที่เขาบอกเป๊ะเลยอะ ตรงสะพาน ตรงก่อนขึ้นสะพานตรงวัด นี่มันมีอยู่ตู้นึงค่ะ ทุกคนมีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องหา ทางจอดรถแล้วก็เอาของมาใส่ที่ตู้นี้กัน โอเค เราได้เจอแล้วหนึ่งตู้ มันน่าจะมีกล้อง หน้าที่เรา คุณใดยังทำแบบบินโดรนได้เลย ตู้ไหนนู่น ตรงโน้นนะตรงที่มีมอเตอร์ไซค์กันโน้น ไป เห็นเมื่อกี้ยอมก็เอาของใส่ตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ถามเขามาด้วยแหละ เขาบอกว่าตู้ตรงเนี้ยยังไม่มีกำหนดเก็บนะ ก็คือจะมีตู้อยู่ตรงเนี้ยตลอดเลย แล้วก็ ก็เลยถามเขาอีกว่า แล้วก็ยังมีคนแบบมาแบบเอาของใส่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามาเรื่อยๆ บางคนเนี่ยคือมาแบบเป็นประจำเลยมาแบบอาทิตย์ละครั้งวันเว้นวันอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเขามีแบบให้จดด้วยอะ จดว่าแบบว่า ชื่ออะไรเอาอะไรมาวางบ้างอะไรเงี้ย คือคือเป็นระบบแล้วเขาก็ถ่ายรูปเอาไปด้วยนะ เหมือนแบบว่าก็คงแบบรายงานอะไรอย่างนี้ละค่ะ ก็นี่แหละนี่ก็อีกตู้หนึ่งนะคะ อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะคะ อยู่ตรง หน้าวัดกาญจนสิงหาดวรวิหารนะคะ จะก่อนถึงสะพานใหญ่
หรือวัดทองบางพรม
อ่าหรือว่าวัดทองบางบางพรมนะคะ ถ้ามาจากจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้า ตู้จะอยู่ที่เป็นสะพานใหญ่ก่อนถึงวัดที่บอกไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ นี่ก็คอมพลีทไปแล้วหนึ่งตู้ เดี๋ยวจะไปหาอีกนะคะ ว่าจะมีที่ไหนบ้าง แต่บอกก่อนนะคะ ว่าออมมาหาในโซนที่แบบโซนจรัญหรือโซนฝั่งที่แบบออมอยู่นะก็ เออฝั่งธนนะคะ ก็ถ้าในอนาคตว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปแบบที่ไกลๆกว่านี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์ในคลิปต่อๆไปให้ดูละกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะคะ ว่าจะมีที่ไหนที่เราดูดูไว้ก็คือมีเพชรเกษมห้าสิบสี่อยู่หน้ายุวพุทธิสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ นั่นแหละในซอยเพชรเกษมห้าสิบสี่เขาบอกว่าตรงนั้นก็จะมีอีกตู้หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยังอยู่หรือเปล่า โอเคไปกันเลย เราถึงหน้า ยุวพุทธิสมาคมแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่ไหน คือตู้ปันสุข ไม่มีอีกแล้ว เราไม่เจอตู้ปันสุขอีกแล้วอ่ะนี่ทำเขาทำเขา ทำเขาว่าตู้ปันสุขอยู่ไหน
เออ ตรงนี้มันเคยมีตู้ปันสุขอยู่ไหมคะ แต่ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ว่าเราตู้ปันสุขเรายกให้ไป ซึ่งเขตก็ยกเลิกเพราะว่าเหตุการณ์ปกติเขาก็เลยไม่มี
อ๋อ
โอเค
ไหนๆก็มาแล้วไปไหว้พระสารีริกธาตุข้างบนกัน
อ๋อ ขอบคุณนะคะ เอจากเมื่อกี้ที่คุณลุงให้ให้ข้อมูลมาก็คือตู้ปันสุขคืนเขตไปแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มีแล้วด้วยสถานการณ์ที่เป็นปกติก็เลย ตู้ก็เลยถูกเก็บไปยกเลิกไปก็ ก็ที่ยังมีอยู่เมื่อกี้ที่เราไปกันมาก็คือตู้นั้นนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เราไปมาทั้งหมดสามตู้ก็คือตู้ที่จรัญสนิทวงศ์สิบสามก็คือไม่มีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบคืนเขตไปแล้วเหมือนกันเพราะเหตุการณ์ปกติ ส่วนตู้ที่สองก็คือที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะคะ ก็ยังมีตู้นั้นอยู่สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปก็อยากเอาของไปใส่อะไรอย่างนี้ก็ที่นั่นยังมีตู้อยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะเก็บตู้เมื่อไหร่ แล้วก็ส่วนที่หน้ายุวพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยตรงนี้ก็คือคืนเขตไปแล้วเพราะว่าสถานการณ์ปกตินั่นเองค่ะไหนๆเราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ในซอยเพชรเกษมหกสิบสามจริงๆอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะกลับบ้านกันแล้วแหละแต่เราเจออีกหนึ่งตู้อยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนเป็นหน้าโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวเราขับไปดูกันแป๊บหนึ่งว่า จะเป็นยังไง โหดีใจมากเลยอ่ะอยู่ดีก็บังเอิญเจออีกตู้นึงอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ตู้นี้ ทุกคนเราเจอตู้นี้อ๋ออยู่หน้าศูนย์บริเออศูนย์บริการสาธารณสุขเราเจอตู้ปันสุขตรงนี้เราเอาจะไปใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ใส่ใส่ให้หมด
หมดเหรอ เยอะมากเลยนะ
ใส่สักครึ่งหนึ่งก็ได้
เราจะเอาไปใส่สี่แพ็ค เพราะว่าเมื่อกี้จากที่ดูแล้วเหมือนตู้จะไม่ใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้ เหมือนเป็นแบบคนผ่านไปผ่านมา ไปค่ะเราจะเอาไปใส่กันทั้งหมดสี่แพ็คนี้ไป ตู้ปันสุข
ฝุ่น
ตู้แบบว่า เก่ามาก โอ เค
ไปแล้ว
เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นตู้ปันสุขอยู่หน้าศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบ นะคะ สาขาวิจิตราสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครในซอยเพชรเกษม หกสิบสาม นั่นเองค่ะ เราได้ตู้ปันสุขสองตู้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ วันนี้เราก็คงจะประมาณนี้เพราะว่าเราไปเราไปตะเวนกันมาทั้งหมดสี่ที่ ที่แรกนะคะก็คือ จรัญสนิทวงศ์สิบสาม ที่ตอนแรกได้ข้อมูลมาคือตู้อะออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่ที่สองที่เราไปมาอีกก็คือ จรัญสนิทวงศ์สามสิบห้าแล้วก็ complete ไปแล้วนะคะก็ได้ใส่มาม่าลงไปในนั้นประมาณสามลังได้นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ เพชรเกษมห้าสิบสี่นะคะ
กับสมาคม
ยุวพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะก็ไปถามข้อมูลที่นั่นมาก็คือไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ ตู้นี้ก็คือเป็นความบังเอิญที่เราบังเอิญเจอค่ะก็เลี้ยวเข้ามาใส่ของเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มีพี่วินมอเตอร์ไซค์มาหยิบไปแล้วด้วยแหละเห็นเนี่ยมีคนมาเริ่มมาหยิบแล้วโอเคค่ะ มีคนเริ่มมาหยิบแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจของเราสำหรับตู้ปันสุขนะคะที่ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็หลายๆที่จากที่จากที่ไปหามาแล้วก็ดูข้อมูลมานะคะหลายๆที่ก็มีการแบบว่า เอาออกไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าพอมันเป็นสถานสถานการณ์ปกติแล้วเขาก็เอาตู้ออกไปบางที่เขาก็ยังมีตู้เก็บไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากลองทำอะไรดีๆแบบนี้นะคะก็ลองหาข้อมูลได้ที่ Google นะคะพิมพ์ว่าตู้ปันสุขเราจะเจอข้อมูลเยอะแยะเลยค่ะว่าตู้ปันสุขมีที่ไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้เด็กวัด and The Temple Dog นะคะแล้วก็ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ